ในการปลูกองุ่นนะครับ เราจะต้องมีการจัดทรงต้นองุ่นให้ได้รูปทรงที่เราต้องการเพื่อสะดวกในการเก็บเกี่ยวหรือว่าทำงานนะครับ อุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับที่จะช่วยอำนวยความสะดวกได้มากก็คือเนี่ยครับเป็นเครื่องพันกิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเครื่องพันกิ่งกันครับ
สำหรับเครื่องรัดกิ่งไม้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ผู้ผลิตก็เช่นจีน ไต้หวัน หรือว่าญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งราคาขายเนี่ยก็มีอยู่หลายเจ้าด้วยกันนะครับ ทั้งตั้งแต่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทไปจนถึงประมาณ แปดร้อย บาท ซึ่งเครื่องที่เราซื้อมาหนึ่งเครื่องนะครับ เขาก็จะแถมเทปรัดให้หนึ่งม้วนนะครับ แล้วก็แม็กเย็บให้อีกหนึ่งแถวนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยเราควรจะซื้อเทปรัดมาเพิ่มเลยนะครับ สักสิบม้วนนะครับ แล้วก็ตัวแม็กอีกสักหนึ่งกล่องนะครับ จะได้ใช้กันไปยาวๆ สำหรับข้อจำกัดของเครื่องรัดกิ่งไม้นะครับ ก็คือสามารถรัดกิ่งไม้ที่เส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกินห้าเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าปากของเครื่องรัดเนี่ยเขากว้างประมาณห้าเซนติเมตร จึงเหมาะสำหรับพืชที่กิ่งไม่ใหญ่มากอย่างเช่นองุ่น เมลอน มะเขือเทศ หรือว่าพวกฝรั่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นมะเดื่อ
สำหรับส่วนประกอบของเครื่องพันกิ่งหลักๆนะครับ ก็เป็นอันนี้เป็นด้ามจับนะครับ เวลาจับแล้วก็นะครับทำงานนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ใส่ลูกแม็กนะครับสำหรับยิงเทปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล่องสำหรับใส่เทปนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นองุ่นที่เราเพิ่งปลูกไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเริ่มจะต้องมีการจัดแต่งทรงต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้เครื่องพันกิ่งกับต้นองุ่นกันครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตอุปกรณ์สำหรับการพันกิ่งนะครับ ขั้นตอนการทำงานก็ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็กดไปทีนึงก่อนนะครับ ซึ่งมันจะดึงผ้าเทปขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม จากนั้นเราก็จะพันกิ่งนะครับ อย่างอันนี้เป็นต้นองุ่นนะครับ เราจะจับเข้ากับหลักนะครับ เราก็ดันเข้าไป แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง แค่นี้นะครับ เครื่องพันกิ่งก็จะรัดกิ่งองุ่นกับหลักแล้วนะครับ ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นนะครับ ในต้นองุ่นนะครับ เราน่าจะยึดสักสองจุดนะครับ เพื่อความมั่นคงนะครับ เราก็ดึงรอบนึงนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ ต้นองุ่นก็ยึดกับหลักอย่างมั่นคงดีแล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยจัดทรงต้นต่อไปนะครับ เมื่อเขาได้กิ่งที่ขนาดเหมาะสมนะครับ
เครื่องรัดกิ่งไม้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะมากๆนะครับสำหรับการทำสวนหลังบ้าน หรือว่าจะเป็นสวนขนาดใหญ่ก็เหมาะเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าทำให้การทำงานเนี่ยสะดวกรวดเร็วมากสำหรับใครที่สนใจเครื่องรัดกิ่งไม้นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ในเว็บ Shopee หรือว่า Lazada ก็มีนะครับ